เล่าให้ฟังนะ
พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งประธานบอร์ดการท่าเรือแห่งประเทศไทยโดยยืนยันว่าในส่วนของกีฬาจะขอให้ตีลุบธูปกระจ่างนะคะลูกชายในฐานะผู้จัดการทีมสิงห์ท่าเรือทำหน้าที่อีก3เดือนจนจบฤดูกาลเพื่อเป้าหมายที่วางไว้ก็คือทำให้ทีมสิงห์ท่าเรือนั้นไม่ตกชั้นในฤดูกาลนี้ค่ะ
จากการเป็นบอร์ด สิงห์ท่าเรือต้องไม่ตกชั้นผมพอแล้วแล้วผมจะวางมือทั้งหมด นะครับกับทีมฟุตบอลแล้วก็ลูกชายผมมาเป็นผู้จัดการทีมก็จะถอยออกมาด้วย นะถือว่าเราทำสำเร็จแล้วปีนี้ขึ้นชั้นภายในปีเดียวแล้วก็ไม่ตกชั้น นะครับเพราะในการทำทีมฟุตบอลไม่ใช่ง่ายแล้วมีอะไรอีกหลายอย่างในการท่าเรือที่อยากจะฝากนะฮะการที่ใครก็ตามมาเป็น บอร์ดรัฐวิสาหกิจเนี่ย นะฮะต้องทำใจว่าอย่าคิดว่ามันมีผลประโยชน์ นะครับขอให้เสียสละเพื่อองค์กรเขา
สำหรับพลตำรวจโทคำรณวิทย์นะคะเข้ามาทำหน้าที่ประธานบอร์ดการท่าเรือแห่งประเทศไทยเมื่อ2ปีที่แล้วก่อนจะช่วยให้ทีมสิงห์ท่าเรือที่ตกชั้นเมื่อฤดูกาลที่แล้วกลับคืนสู่ไทยพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลเดียวโดยปัจจุบันสิงห์ท่าเรือรั้งอันดับ7ในศึกไทยพรีเมียร์ลีกค่ะ